Dassault Rafale เป็นสุดยอดแห่งวิศวกรรมการบินของฝรั่งเศส หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกปัจจุบัน ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Dassault Aviation Rafale เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสในการรักษาความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างอิสระ พร้อมทั้งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติได้อย่างภาคภูมิใจ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยคล่องตัวและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี Rafale สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ จนกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศส สิ่งที่ทำให้ Rafale แตกต่างคือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายในเครื่องเดียว Dassault เรียกมันว่า Omnirole หรือเครื่องบินที่สามารถทำทุกบทบาทได้ในเที่ยวบินเดียว ไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน หรือการลาดตระเวนทั้งหมดนี้เป็นผลจากระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธที่ทันสมัย เช่นเรดาร์ RBE 2AA แบบ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ SPECTRA และอาวุธนำวิถีเช่น MICA Meteor SCALPEG และ Exocet นอกจากนี้ยังมีระบบเล็งเป้าหมายแบบเพาะอดและหน้าจอแสดงผลที่หมวกนักบิน ช่วยให้การต่อสู้ง่ายขึ้นและแม่นยำยิ่งขึ้น การออกแบบ Rafale เน้นความคล่องตัวความอยู่รอดและพลังด้วยปีกแบบเดลต้าและขนาดทำให้สามารถควบคุมได้ดีในทุกระดับความเร็ว ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Snecma M88 2 เครื่องทำความเร็วได้เกินแมท 1.8 และมีพิสัยไกลกว่า 3,700 กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันภายนอกนอกจากนี้ยังสามารถขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ เพิ่มความสามารถด้านการรบทางทะเลอีกขั้น ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ช่วยให้ Rafale ควบคุมได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ในภารกิจจริง Rafale ได้แสดงศักยภาพมาแล้วในหลายสมรภูมิ เช่นอัฟกานิสถาน ลิเบีย มาลี อิรัก และซีเรีย โดยสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำ เก็บข้อมูลข่าวกรองและคุ้มกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นเครื่องบินที่มีความเชื่อถือสูง ซ่อมบำรุงง่าย และได้รับความนิยมจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน นอกจากฝรั่งเศสแล้วหลายประเทศเช่นอินเดีย อียิปต์ กาตาร์ และกรีซก็เลือกใช้ Rafale ด้วยเหตุผลด้านความยืดหยุ่นเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว ในตลาดอาวุธที่มีการแข่งขันสูง Rafale ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นเหนือคู่แข่งจากสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือยุโรป มากกว่าคำว่าเครื่องบินรบ Dassault Rafale คือสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมฝรั่งเศสและอิสรภาพเชิงกลยุทธ์ เป็นความภาคภูมิใจของชาติและเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสดงพลังทางทหาร ไม่ว่าจะบินจากฐานภาคพื้นดินหรือเรือบรรทุกเครื่องบิน ในเวลาสงบหรือสงคราม Rafale ก็พร้อมทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์และด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Rafale จะยังคงอยู่แนวหน้าขององค์การรบทางอากาศไปอีกนานหลายทศวรรษ